สติสัมปทะสัมปติสิริยา สติ จำเป็นต้องปรารถนาในสถานที่ทั้งปวง สติเนี่ยสำคัญนะศีลก็คือสตินะ สมาธิก็มีก็เพราะสตินะมันเป็นของหนุนกันไม่มีสติก็ไม่เกิดสมาธิปัญญาก็มาจากสตินั่นนะคือสติความรู้ตัว ความรู้สึกตัวเรียกว่าสติเนี่ยทำความรู้สึกตัวตัวเองตลอดเวลายืนเดินนั่งนอนกินดื่มพูดคิดมีความรู้สึกตัวอยู่ตลอดเวลาถ้าปกติเราก็ยืนเดินนั่งนอนนะกินดื่มพูดคิดเป็นธรรมดาเหมือนกันแต่ว่าความสนใจของดวงจิตมันอยู่ข้างนอก มันเรื่องนั้นเรื่องนี้คิดไปโน่นคิดมานี่ถึงคนนั้นคิดหาคนนี้ไม่ได้ทำความรู้สึกตัวอยู่ตลอดทุกขณะจิตเดินก็รู้ว่าเดินยืนก็รู้ว่าเดินนั่งก็รู้ว่านั่งนอนก็รู้ว่านอนรับทานอาหารเข้าแต่ละคำนี้รู้สึกว่าเคี้ยวเข้าอย่างไรเข้าปากอย่างไรมีรสชาติอะไรมีความรู้สึกตัว ไม่พูดอะไรต่างๆมีความรู้สึกตัวสัมมาวาจานะคือสติที่มีความ ระลึกรู้ในขณะที่พูดสัมมาวาจา ทุกคำพูดมีสติกำกับตั้งแต่มันจะถ่ายทอดออกมาจากจิตใจนะมัน สติ นี่เป็นยอดธรรมหรือเป็นแก่นของธรรมเรียกว่าเป็นตัวธรรมนอกจากสติไปแล้วเนี่ยความอารมณ์ความรู้สึกความนึกคิดความพอใจความไม่พอใจเนี่ย อิทธารมณ์ความพอใจอนิถารมณ์ความไม่พอใจพอนี้จะเป็นหมวดของสังขารจะเป็นเรื่องดีก็ช่างจะเป็นเรื่องไม่ดีก็ช่าง เป็นสังขาร คราวนี้สังขารเราก็รู้แล้วว่าเกิดขึ้นต้องเสื่อมไปต้องดับไปก็มีความจำเป็นต้องอยู่กับสติสติเท่านั้นนะเป็นธรรมทั้งปวงเป็นตัวธรรมนอกนั้นเป็นสภาวะธรรมไม่ใช่ตัวธรรมนี่ท่านพระธรรมรัตน์มาเรียกเงาของจิตเงาของจิตอารมณ์ความรู้สึกความคิดเป็นเงาของจิตจิตเห็นจิตก็คือสติเห็นความเคลื่อนไหวหรือความคิดนึกปรุงแต่งของตัวจิตความรู้สึกสตินี้จะเป็นตัวธรรม หรือพูดอย่างนี้ว่าจิตกับใจจิตเป็นตัวคิดใจเป็นตัวรู้ เราอยู่กับใจรู้จิตมันจะคิดอะไรขึ้นมาอยู่กับใจรู้ทุกอย่างที่มันคิดขึ้นมานั้นเดี๋ยวก็เปลี่ยนไปความรู้สึกเหมือนกัน บางวันรู้สึกเบากายเบาใจดีบางขณะรู้สึกว่า มันจะชวนให้หงุดหงิดนะเศร้าหมองกังวลกวายไม่รู้สึกว่า ไม่ค่อยดีนะ มันจะชวนให้หงุดหงิดหรือมันจะหงุดหงิดนะ มันจะไม่ชอบนะผ่านไปทุกอย่างนะอันนี้เรามีสติแล้วนี่ชอบก็ไม่ไปตามนะเป็นสังขารไม่ชอบก็ไม่ไปตามเป็นสังขารถ้าเราไม่ตามปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นทันทีเลยว่าถ้าตามไปจะเป็นทุกข์เพราะเป็นสมมติจะเป็นทุกข์ถ้าไม่ตามไปมันจะ เป็นนิโรธ มรรคปฏิบัติเพื่อการไม่ตามไปขันติตโปพระมันติติคามีขันติความอดทนไม่ตามอารมณ์นั้นไปไม่ตามความรู้สึกนั้นไปพอไม่ตามความรู้สึกนั้นไปเท่านั้นความรู้สึกที่ปรากฏขึ้นมันจะดับลงทุกเรื่องมันจะดับลงเหมือนกับคนที่เขามาชวนเราอะชวนแล้วชวนอีกเราไม่ไปนะเดี๋ยวเขาก็หยุดชวนเขาก็ไม่ชวนเราไป คนหนึ่งมาชวนไปที่นั่นคนหนึ่งมาชวนไปที่นี่ เราไม่ไปไม่ไปแล้วพอเราไม่ไปเราปฏิเสธเขาก็ไม่มาจ้ำจี้จ้ำไชเรานะครับก็เดินหนีไปความรักมันมาชวนให้ไปตามมันไม่ไปความชังมาชวนไปตามไม่ตามไปความน้อยเนื้อต่ำใจชวนไปไม่ไปความโกรธชวนไปไม่ไปความโลภชวนไปไม่ไปความอิจฉาชวนไปไม่ไปความคิดที่เทียบเคียงผู้อื่นก็ไม่ไป ยกตนกับผู้อื่นมาเทียบกันไม่เทียบแต่ว่าเขาดีกว่าเราเราดีกว่าเขา เขาชั่วกับเราเราดีกว่าเขา เขาดีกว่าเราเราชั่วกว่าเขา มันเป็นเรื่องสมมติอันนี้ว่าเอาคำว่าเราออกแล้วทีนี้มันไม่มีเรานะจิตมันว่างจากเราเลยทีนี้การยกขึ้นมาเทียบมันก็ไม่มีเขาดีกว่าเราเราเร็วกว่าเขาเราดีกว่าเขาเขาเร็วกว่าเราเขาก็จิตเราก็จิตเขาก็ว่างเราก็ว่างเพียงแต่เขายังไม่เห็นตัวของเขาเอง ให้เราเห็นตัวเราเองให้ว่างจากตัวตนเป็นจิตเปล่าๆเป็นร่างกายเปล่าๆนี่การทำหน้าที่การงานต่างๆนั้นนะ การทำหน้าที่การงานต่างๆนั้นนะทำเพื่อการรับผิดชอบครอบครัวชีวิตของตนเองทำยังไงได้ที่มันจะมีความรู้สึกตัวอะไรขึ้นมาเนี่ยมันไม่ใช่เรามันเป็นเพียงจิตเท่านั้นอย่าสำคัญมั่นหมายว่าเป็นร่างกายของเราหรือจิตใจของเราเป็นเราก็ตายแล้ว อาศัยให้มัน ศึกษาบทเรียนให้มีความรู้เท่าทันในจิตของเรานะ เรียกว่าเป็นไปตามพุทธประสงค์ว่าการเจริญ การดับไม่เหลือทุกขณะอะไรเกิดขึ้นก็ตาม สภาวะธรรมไม่เอาอันไหนที่มันเกิดขึ้นได้นะมันเปลี่ยนแปลงได้อารมณ์ความรู้สึกความคิด รูปร่าง เรียกว่าสภาวะพอเกิดขึ้นตั้งอยู่เปลี่ยนแปลงแล้วดับไปธรรมชาติของเขาเป็นอย่างนั้นเราไม่ได้อยู่กับสภาวะธรรมหากรู้สภาวะธรรมนั้นอยู่กับรู้รู้ทันคือความรู้รู้รู้แล้วทุกสิ่งอย่างมันไม่เที่ยงเดี๋ยวก็ผ่านไปในการหลุดพ้นย่อมเกิดขึ้นกับเราเราพ้นไปยันทามริบาหา